OPPO Reno 14 Pro 5G ในคลิปนี้ครับ เรามาเจอกับ Reno Series ที่เป็นตัว Pro พงเนี่ยไม่ได้จับตัว Pro ในซีรีส์ Reno มาหลายปีครับ ปกติเนี่ยก็จะจับตัว F กับตัวกลางเนาะตัว F คือตัวล่างสุดครับ แต่ว่าในปีนี้ก็ค่อนข้างตื่นเต้นกว่าปีอื่นๆ เพราะว่าพงได้กลับมาจับรุ่นที่เป็น Pro แล้วครับ ปีนี้ขึ้นมารุ่นที่ 14 ละเร็วเหลือเกินครับกับ Reno Series เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวพงจะลองค่อยๆเล่านะครับว่า OPPO Reno 14 Pro 5G เนี่ยจะมีอะไรเด่นแล้วน่าจะเป็นมือถือที่ผมคิดว่าหลายๆคนที่อยากจะได้ flagship เนี่ยอาจจะไม่ต้องเสียเงินไปถึง flagship ละผมว่าเราเริ่มจากตัวจุดเด่นของฝาหลังก่อนเลยดีกว่า น่าจะเป็นตัวแฟลชนะไม่ใช่กล้อง จริงๆตัวกล้องเนี่ยถ้านับจริงๆจะมี 1 ตัว 2 ตัว แล้วก็มีตรงนี้ tele เป็น 3 ตัวนะครับ แปลว่ากล้องของ Reno 14 Pro 5G มีทั้งหมด 3 ระยะครับ 3 เลนส์ให้มาแบบของแท้นะ แล้วก็แฟลชเนี่ยจะมี 1 อัน 2 อัน เราอาจจะเห็นเป็นแฟลชแค่ 2 อันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้แฟลชทั้งหมด 3 ดวงครับทำให้ OPPO Reno เนี่ยก็จะมีความสว่างของไฟแฟลชเนี่ยที่มากขึ้นนะ แล้วเขายังใส่ AI เข้ามาจัดการเรื่องแฟลชได้เก่งขึ้น พอเอามาใช้รวมกับการถ่ายภาพเนี่ยก็จะให้ภาพที่มีมิติ มีโทนที่สวยงามรวมถึงจะมี skin tone ที่ดีกว่าการที่ไม่ใช้แฟลชในหลาย ๆ สถานการณ์ด้วยนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูที่ตัวกล่องเนี่ย อย่างแรกที่ผมอยากจะบอกคือเคสเขาให้เคสที่คุณภาพดีมาเลย คือตัวเคสเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นเคส TPU ใสๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น TPU ทั้งตัวเลย แต่ว่าตรงเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นแบบแข็งๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นเคสแบบเรียกว่าไฮบริดแล้วกันครับ คือขอบเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นเป็น TPU เนาะ แล้วก็ตรงฝาหลังตรงเนี้ยมันจะมีความแข็งครับก็เป็นเคสแบบไฮบริดนะ ก็ถือว่าให้เคสที่มีคุณภาพดีขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดเราใส่ตัวเคสเข้าไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีความสวยงามนะ คือเรายังเห็นด้านในได้อยู่แหละ คือตัวเครื่องเนี่ยมันจะมี 2 สีนะครับ Opal White กับตัว Titanium Grey ครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้คือ Titanium Grey นะ ก็จะเป็นสีเทานะครับ เวลาเราใส่เคสแบบนี้เราก็ยังเห็นลายของเครื่องชัดเจนด้านในนะครับ แต่ทีเนี้ยพงอาจจะให้ดูแค่สี Titanium Grey เพราะว่าพงไม่ได้มีตัวสี Opal White นะครับ คือถ้าเกิดเป็นสี Opal White เนี่ยเราอาจจะเห็นลายของเครื่องเนี่ยเป็นแบบการไล่เฉดสีประมาณเนี่ยครับ เพราะว่าเขา coating ชั้นสีเข้าไปให้เห็นเป็นลายคล้ายๆตัวเครื่องเนี่ยนะ แต่ว่าพงเนี่ยไม่ได้มีให้ดูนะ อาจจะต้องดูในกราฟิกหรือดูจากรีวิวช่องอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่เราจะเห็นได้เนี่ยคือตัวเครื่องมันสวยนะ แล้วพงอยากจะบอกว่าพงถอดเคสให้ดูดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดถอดเคสเนี่ยเราจะได้เห็นงานของตัวเครื่องแบบเต็มๆนะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยงานประกอบพงถือว่าดีมากๆนะ ตัวเครื่องเนี่ยตรงขอบเนี่ยเขาก็ลบคมมาให้นะครับ มีความโค้งๆมนๆนะทำให้เวลาเราจับเนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันบาดมืออะไรเงี้ยครับ เวลาถือเนี่ยก็ค่อนข้างเข้ามือดี เครื่องก็บางบางมากๆนะ บางแบบนี้แบตเตอรี่แอบ spoil ก่อนเลยให้มาเกิน 6,000 มิลลิแอมครับ แปลว่าใช้งานกันได้แบบสบายใจแน่นอนนะ คือหลายอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเราอยากจะไม่ได้ใช้มือถือ flagship นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่คนที่กำลังมองหา flagship แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้แบบอยากจะจ่ายแพง หรือว่าอาจจะรู้สึกว่า flagship ไม่ได้จำเป็นนะ คือมีเงินนะแต่ flagship มันไม่ได้จำเป็นเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าน่าสนใจ นอกจากนี้ครับในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะให้อะไรมาก็คืออาจจะดีกว่า flagship ในหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ เพราะว่าในกล่องเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์มาตรฐานมาให้ครับ มีชุดชาร์จ มีสายชาร์จ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมมา คือถ้าเป็น flagship ในหลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้หัวชาร์จมาด้วยไม่ได้ให้หัวชาร์จมาเนาะ พูดผิดนิดนึงนะครับ แต่เอาเป็นว่าตัว Reno 14 Pro 5G ก็ยังให้ตัวหัวชาร์จมาครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยได้ IP69 เลยนะ กันน้ำกันฝุ่นให้ IP69 มา คือแน่นอนครับ เราคงไม่ได้ไปเดินตากฝนกันบ่อยๆเนาะ แต่การจะมี IP rating ที่มันช่วยให้เครื่องกันน้ำกันฝนได้ในระดับที่มันดีกว่า IP64 IP65 IP68 มันก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ว่านอกจากจะกันน้ำกันฝนอะไรเงี้ย ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็อาจจะบอกเราคร่าวๆว่าเขามีความมั่นใจในเรื่องการกันน้ำเพราะว่าเขามีโหมดถ่ายภาพที่เป็น underwater เนาะเนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยมันจะมี underwater นะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นค่อนข้างชัดเจนเนาะแต่พงคงจะไม่ได้เอาไปถ่ายใต้น้ำให้เพื่อนๆดูครับ เพราะว่า Oppo พงมีถ่ายใต้น้ำให้ดูสักรุ่นละ คือฟีเจอร์ตรงนี้มันเหมือนกันนะ ก็อาจจะไปหารีวิวเก่าๆย้อนดูนะครับ แต่ว่าตัว Reno 14 Pro 5G พงแอบมาเจอครับ ถ้าเรากดตัว Photo นะครับ ปุ่ม Photo ขึ้นมาเนี่ย เราจะเจอนี่ครับ Stage Mode นะ เอาไว้ถ่ายคอนเสิร์ตนะครับ Silhouette เนาะ เอาไว้ถ่ายย้อนแสงและตัวคนเนี่ยก็จะเป็นเงานะครับ เงาแบบมืดๆนะ สีดำๆ แล้วก็มี Firework นะครับ เอาไว้ถ่ายพลุด้วย อันนี้ถือว่าดีมาก เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าช่วงนี้กำลังอินกับดิสนีย์แลนด์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเซี่ยงไฮ้หรือจะเป็นฮ่องกงเนี่ย ก็บินไปไกลๆไม่กี่ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ไปดูพลุที่ดิสนีย์อะไรเงี้ยครับ ที่ไทยเองก็จัดงานที่เป็นพลุบ่อยครับ ผมว่าโหมดตัว Firework หรือโหมดการถ่ายพลุเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ใช้แน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอเคนะ แล้วก็ Stage Mode เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะเอาไว้ถ่ายคอนเสิร์ตเนาะ แปลว่าเครื่องนี้ก็ต้องซูมดีพอสมควรครับ แม้ว่าพงจะยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปถ่ายแบบคอนเสิร์ตเต็มๆนะ แต่ว่าแน่นอนครับตัวเลนส์ tele 3.5x เนี่ยระยะก็อยู่ที่ 85 มิล แล้วถ้าเกิดเรา crop ไปเนี่ยมันจะได้แบบประมาณแบบ 170 มิล ก็พอที่จะถ่ายคอนเสิร์ตได้ดีอยู่พอประมาณ รวมถึงเซนเซอร์เนี่ยเขาใช้เซนเซอร์ที่มีคุณภาพดีนะครับ ใช้ตัว ISOCELL JN5 นะทำให้การถ่ายตัว telephoto เนี่ย 3.5x ถือว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีใช้ได้เลย แล้วเมื่อกี้พงยังไม่ได้เล่าเลยใช่ไหมว่าวัสดุของตัวเครื่องเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับอ่ะเราลองมาฟังเสียงกัน ก็แน่นพอสมควรนะ ข้างเครื่องแน่นกว่าเดิมนะ อ่ะหน้าเครื่องก็แน่นพอสมควร มันจะมีกลางๆเครื่องอะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่ามันมีแบบช่องว่างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่โดยรวมเนี่ยงานประกอบถือว่าดี ปุ่มนะครับ ตัวปุ่ม ก็แน่นใช้ได้นะ คืองานประกอบเนี่ยถือว่าผ่านเลย แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่อยากจะเล่าครับ คือตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ หรือว่าถ้าเกิดออกเสียงแบบฝรั่งหน่อยอาจจะอลูมิเนียมนะ คืออลูมิเนียมอันเนี้ยทาง Oppo บอกว่าใช้เป็นเกรดอากาศยาน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความคงทน มีความเบานะครับ ที่สำคัญคือทำออกมาได้สวยด้วย แล้วก็มีความบางด้วยครับ อลูมิเนียมเนี่ยก็จะช่วยระบายความร้อนออกไปได้ไวขึ้นอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องระบายความร้อนของมือถือเครื่องนี้ก็มีอลูมิเนียมตัวนี้ช่วยแล้ว 1 ระดับ แต่ว่าเขายังมี Vapor Chamber เป็นแบบ Dual นะ เป็น 2 แผ่นนะครับทำให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย เครื่องก็จะไม่ได้ร้อนง่ายครับ ซึ่งตรงนี้ผมอธิบายก่อนว่า Vapor Chamber เนี่ย มันเป็นแบบคล้ายๆ Heat Sink อ่ะ เป็นแผ่นโลหะใหญ่ๆ เอาไว้ระบายความร้อนใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยหลาย ๆ เครื่องในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น Vapor Chamber แบบเต็มพื้นที่นะครับ เพื่อให้มันระบายความร้อนออกไปได้เร็ว แต่ว่าพอมันเป็น Dual อ่ะเราอาจจะแบบเอ้ยแล้วอีกแผ่นแปะตรงไหน Oppo เขาเอาไปแปะตรงแผ่น SoC ครับทำให้ดึงความร้อนตรงนั้นน่ะได้เร็วกว่าได้เร็วขึ้นทำให้ระบบระบายความร้อนของมือถือเครื่องนี้ก็จะเร็วขึ้นไปอีกจากการที่มี Vapor Chamber แค่ 1 แผ่นครับ ถ้าจะให้สรุปอลูมิเนียมตัวนี้ก็คือสวยบางเบาแล้วก็ทนด้วยครับ เพราะว่าเป็นเกรดอากาศยานนะ ทีนี้ถ้าเกิดจะพูดเรื่องต่อไป เรามาพูดเรื่อง gaming ดีกว่าครับ แน่นอนครับ มีตัว AI Boost เหมือนเดิม เวลาเล่นเกมก็จะได้frame rate ที่ลื่นเนาะแต่ว่าด้านข้างเนี่ยถ้าเราเลื่อนออกมาเนี่ยก็จะมีโหมดที่ช่วยให้เล่นเกมไปถ่ายวิดีโอไปได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้หมายถึง Screen Record นะ แล้วก็เวลาเล่นเกม Call of Duty ถ้าเราใช้หูฟัง True Wireless เนี่ยนะครับ ก็จะมีระบบช่วยทำให้เสียงเนี่ยมันสมจริงมากขึ้น เราก็จะกะตำแหน่งของผู้เล่นคนอื่นได้ดีมากขึ้นด้วย ซึ่งเมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเห็นนะว่าพงเนี่ยเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ Screen Record ไปด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เห็นแหละว่า frame rate เนี่ยมันไม่มีตกเลยครับ เล่นแบบลื่นๆนะ ไม่มีกระตุก ไม่มีแบบจังหวะติดขัดให้เห็นเลย ตรงนี้พงคิดว่า AI ที่เขาบอกว่ามันช่วยจัดการระบบหลังบ้านนะครับทำให้มันเล่นเกมไปด้วยนะครับ แล้วก็ Screen Record ไปด้วยเนี่ยทำงานได้ดี รวมถึงแน่นอนครับ ตัวเครื่องแรงพอนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนทำงานได้ดีพอเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เลยอุ่นใจนะครับว่าไม่ต้องไป flagship ก็ได้ใช้แค่ตัว Reno 14 Pro 5G ก็พงว่ามันก็เพียงพอละนะ ส่วนสเปคของตัวกล้องเนี่ยจริง ๆ แล้วกล้องทั้ง 3 ตัวนี้เราอาจจะเห็นว่ากล้องตัว Ultra Wide กับกล้องหลักเนี่ยมันอาจจะดูแล้วมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ตัว telephoto เนี่ยอาจจะเห็นว่ามีขนาดเล็กกว่าชาวบ้านเขา แต่ว่าจริงๆ ทุกกล้องเนี่ยความสามารถเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างดีเลย คือความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเท่า ๆกันนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็จะ crop ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยฟีเจอร์ของแอป Camera เนี่ยที่ให้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยถือว่าดีพอสมควรอ่ะอันนี้พงปิดไว้นะครับ แล้วพงอยากจะให้ดูว่าตรง 1x เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าพงกดเนี่ยมันจะกลายเป็น 28 มิล crop เข้าไปนิดนึง ถ้ากดอีกทีจะกลายเป็น 35 มิลนะครับ แล้วกดอีกทีมันก็จะกลับมาที่ 24 มิลนะ อันนี้ถือว่าดี แล้วเพื่อนๆเห็นป่ะ มันมีโหมด macro ด้วย คือเวลาใช้โหมด macro เนี่ย มันก็จะสลับไปใช้กล้อง Ultra Wide นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลนส์หลักเนี่ยมันก็มี OIS ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ่ายแล้วต้องลากชัตเตอร์ยาวๆ หรือถ่ายวิดีโอจากกล้องหลักเนี่ย อันนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ก็ถือว่าเป็นแบบความสามารถเพิ่มมานะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ เวลาที่เราถ่ายกล้องหลักแล้วเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็นโหมดตัวแบบ macro อ่ะมันจะใช้กล้อง Ultra Wide นะ แต่ว่าเลนส์ tele เนี่ยก็มี macro เหมือนกันครับ เวลาเราเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยเราถ่าย macro ได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเลนส์ telephoto ที่ Android เนี่ยทำได้เหนือกว่า iOS นะครับ อันนี้ผมชื่นชอบมากนะ เวลาที่ผมจับ Android ขึ้นมาถ่ายแล้ว telephoto เนี่ยมันมี macro เนี่ยมันถ่ายอะไรได้สนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็กล้องหน้าอันนี้ก็ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ ใช้เซ็นเซอร์ JN5 เหมือนกับ telephoto ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเซลฟี่เนี่ยก็ได้ภาพที่ดีพอสมควร ไหนๆเราก็พูดถึงแบบว่าการเซลฟี่แล้วใช่ไหม ลองมาเซลฟี่หน่อยเนาะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ภาพมัน พอได้แสงดีๆ เฮ้ย ภาพมันโอเคเลยนะ คือมันแบบว่า มันไม่ beauty จนเกินไปนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะ ที่ผมถ่ายเมื่อกี้ เฮ้ย มันให้ภาพที่ดีพอสมควร แต่ว่าในนี้มันอาจจะสว่างไปสักหน่อยเนาะ เพราะว่าจอมันสว่าง เราลองดูซิ ลดความสว่างจอลงมา ใช้ได้ไหม ก็ยังดูสว่างใช่ไหม เอาเป็นว่าพง ขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูดีกว่าครับว่าภาพที่ได้จากมือถือเครื่องนี้เวลาเซลฟี่ออกมาเนี่ยมีคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับพงคิดว่าเฮ้ยมันก็โอเคเลยนะ แต่ตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าสภาพแสงเนี่ยเป็นสภาพแสงสตูดิโอเนาะมันอาจจะได้สีไม่เหมือนการที่เจอแดดเนาะเวลาเจอแดดเนี่ยเดี๋ยวมันจะสวยกว่านี้อีกครับ แล้วก็ตรงนี้พงอยากจะบอกว่าในโหมดของกล้องเนี่ยเขามีแบบว่าฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงเหมือนกันนะ คืองี้ครับ ตัวกล้องเนี่ยสมัยเนี้ยเขาจะแบบถ้าเราใช้กันกล้องใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีฟิลเตอร์อันหนึ่งชื่อว่า Black Mist Filter ครับ เราอาจจะใช้ซอฟต์แวร์ก็ได้ใช้ฟิลเตอร์จริงๆก็ได้ครับ แต่ว่ามือถือเนี่ยปกติแล้วเนี่ยฟิลเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถเอามาใส่ได้ ไม่มีใครผลิตตัว Mist Filter มาแปะแบบนี้ คือมันอาจจะมีแต่มันหาซื้อยากราคาก็แพง เปลี่ยนเครื่องปุ๊บอาจจะมีปัญหานะครับว่าเฮ้ยเราจะเอาฟิลเตอร์อันที่เราซื้อมาไปใช้กับรุ่นใหม่ได้ไหมแต่ว่า Oppo ใส่มาให้เลยครับ ตรงเนี้ยเวลาเราใช้เนี่ยนะครับเราเปิดแอป Camera ขึ้นมาเนาะ นะครับ แล้วก็อ่ะกล้องหลังกล้องหน้าใช้ได้หมดนะอ่ะอย่างเงี้ยผมเปิดตัวกล้องหน้าอยู่ใช่ไหมครับ นี่มันจะมีตรงนี้นะ เม็ดกลมๆด้านบนสุดตรงนี้กดขึ้นมานะครับ มันจะมีนี่ Mist นี่มันจะฟุ้งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ Glory นะครับ แล้วก็มี Dreamy อันนี้ก็จะฟุ้งสุดๆนะอ่ะเดี๋ยวเราลองดู เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย สวยแฮะ อันนี้ให้ดู 3 อัน โอ้โห อันที่เป็น Dreamy มันจะแบบเก็บไฮไลท์ที่แบบฟุ้งที่สุดนะครับ แล้วก็อันที่เป็น Misty เนี่ยมันก็จะติด mist ที่เยอะที่สุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลองถ่ายแบบกับกล้องหลังมาให้แล้วด้วยนะ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะว่าเอ้ยถ้าเราเล่นกับแสงนิดนึงเนี่ยโอ้โหสวยสวยจัดเลยนะครับ อันนี้ผมมีการยิงแฟลชเข้าไปในบางภาพด้วยนะทำให้ skin tone เนี่ยมันก็จะสวยมากขึ้นกว่าการที่ไม่ได้ยิงแฟลชนะครับ
นอกจากรูปถ่ายที่เราดูกันไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวพงพาไปดูอีกนิดนึงแล้วกันครับ อย่าง 2 รูปนี้ถ้าเราเปิดแฟลชเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าสีผิวเนี่ยมันดูขาวขึ้นดูสว่างขึ้นนะครับ อันนี้ช่วยได้ในหลาย ๆ สถานการณ์จริง ๆ นะ หรืออย่างถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายดอกไม้ที่เป็น macro ใช่ไหมใช้ร่วมกับกล้องที่เป็น telephoto เราอยากจะถ่ายให้ feel มันดูแบบฟุ้งๆนิดนึง แสงน้อยๆ แต่เราใช้แฟลชเนี่ยเข้าไปช่วยได้นะครับ ในพื้นที่เล็กๆ แบบนี้ก็จะช่วยให้ดูสว่างขึ้นนะ แล้วก็อาจจะเปิด mist เข้าไปนะครับทำให้ภาพเนี่ยมันดูฟุ้งมากขึ้น หรืออย่างตอนนี้ครับ มันเป็นตอนเย็นละแสงมันเริ่มไม่พอนะผมถ่ายรูปเค้กที่คาเฟ่เนี่ยเราก็ใช้วิธีการเปิดแฟลชนะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้มันสว่างขึ้นนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นนะว่าตรงนี้พื้นที่มันดูมีแสงมากขึ้นนะครับ อันนี้ชัดเจนนะว่าแฟลชเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน นี่ก็อีกนะ ไม่ได้ต้องใช้แค่ในที่มืดนะครับ ที่สว่างเนี่ยก็เอาแฟลชเนี่ยมาช่วยเติมให้สีผิวเนี่ยมันสวยขึ้นได้ คือรูปช่วงต้นอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะแต่ว่า 2 รูปนี้ผมว่ามันเห็นชัดนะว่าสีผิวเนี่ยมันดูสว่างขึ้น ดูขาวขึ้น แล้วก็ดูแบบดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเลย แล้วยิ่งถ้าเกิดเราถ่ายเป็น portrait นะ ซึ่งมันจะมีการปรับภาพที่มันสวยละมุนขึ้น พอได้แสงเติมเข้าไปนิดนึงเนี่ย ภาพสวยขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรเลยนะ คือไม่ใช่แค่รูปเดียวนะ รูปที่ 2 รูปที่ 3 ก็ทำได้นะ คือผมว่ามันก็ไม่ได้ใช้ยากนะ ใช้ง่ายกว่าที่ผมคิดด้วย หลาย ๆ ภาพมันก็ทำให้ภาพออกมาเนี่ยดูดีขึ้นจริง ๆ
แล้วทีนี้ในการที่เราเปิดแอป Photo ของ Reno 14 Pro 5G เนี่ยหรือว่าโทรศัพท์ Oppo หลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็จะมี AI เนาะเข้ามาช่วยแบบเปลี่ยนภาพนู่นนี่ให้อะไรเงี้ยแบบลบคนที่ติดออกมาแล้วเราอยากจะเอาออกไปอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เนาะหรือแบบขยายความคมชัดให้มันคมชัดขึ้น ขยายภาพให้มีแบบความละเอียดเยอะขึ้น คือผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าคราวนี้เขาเพิ่มมาอีก 2 ความสามารถครับ 1 ความสามารถแรกนะครับ อันเนี้ยเวลาที่ถ่ายมาเนี่ยแล้วอาจจะปิดตาอยู่ อันเนี้ยเราสามารถที่จะทำให้ตาเนี่ยเปิดได้นะครับ แต่เราต้องมีรูปอื่นในตัวอัลบั้มแกลเลอรี่ของเราก่อนนะ AI เนี่ยมันจะไป learning นะว่าเอ้ยมันจะไปดึงลูกตาเนี่ยเอามาแปะแล้วมันแบบสวยไหมเนียนไหมแล้วก็มีให้เราเลือกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมถ่ายแล้วมันมีจังหวะที่หลับตาพอดี ผมก็เลยแก้ไขภาพได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น 1 จุดที่ทำให้แบบการถ่ายภาพมันมีโอกาสพลาดน้อยลงนะ แล้วก็อีกอันนึงครับ อันนี้ปรับ compose ให้ใหม่ คือพงอยากจะรู้ว่าถ้ามีของเยอะๆเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมนะครับ AI มันจะงงหรือเปล่า ผมก็เลยลองถ่ายห้องเนี้ยแบบตอนที่พงไม่ได้ทำงาน เพื่อนๆจะเห็นว่าของมันรกมากนะครับ แล้วพงตั้งใจถ่ายแบบเอียงๆด้วย ให้มันรู้ไปเลยว่า AI มันเก่งไหม มันคิดออกหรือเปล่า อันไหนเป็นเสา อันไหนเป็นแท่งเป็นก้านเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นของมันอาจจะมองไม่รู้ก็ได้ แต่ว่าพอ มันจัดออกมาเสร็จ คือมันไม่ได้ perfect หรอกครับ แต่มันก็ตรงอะนะ มันก็ใช้งานได้ละ เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะจัด perspective ของรูป แต่อาจจะแบบว่าเครื่องมือไม่พอ หรืออาจจะยังปรับไม่เก่ง ก็เอา AI ตัวนี้เข้าโหมดเนี้ยนะครับ แล้วก็กดปึ้งทีเดียวเนี่ย ก็ได้ภาพที่ดีออกมาแบบน่าจะพอใช้งานได้ละ คือตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าการให้ AI มันแบบจัด compose เมื่อกี้มันคงไม่ได้ perfect แบบช่างภาพอาชีพอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเทียบกับ skill ที่แบบอ่อนด้อยอย่างพงอ่ะ พงก็ถือว่ามันช่วยชีวิตได้เยอะละ ที่สำคัญคือมันเร็ว คือเราไม่ต้องมานั่งคิด ไม่ต้องมานั่งทำอะไรมากอ่ะ ปึ้งเดียวจบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยการใช้แฟลชเนี่ย Oppo เขามีแนะนำมาให้ด้วยนะว่าถ้าใช้กับกล้อง Ultra Wide กับกล้องหลักเนี่ยให้กะระยะห่างเนี่ยประมาณ 1 เมตร ก็จะได้แสงที่พอดีพอดีนะ แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยว่าแสงที่มาจากด้านอื่น หรือเราถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันเข้มมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับระยะเพิ่มเอา ส่วน telephoto เนี่ยเขาแนะนำที่ 2 เมตรนะครับ ซึ่งแบบผมก็คิดว่าอ่ะมันก็เป็นระยะที่เขาอาจจะ recommend มา แต่ถ้าเป็นวงถ่ายเองผมก็อาจจะดูความเหมาะสมของระยะกับความเหมาะสมของความเข้มของแสงรอบๆอีกทีว่าระยะไหนมันจะเหมาะอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ให้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นข้อมูลจากทาง Oppo ไว้ครับ ทีนี้มาถึงตัวจอกันบ้างครับ ต้องบอกว่าจอเนี่ยใหญ่เลย คือ 6.83 นิ้วใหญ่จริง แล้วถ้าเกิดจะให้พงถือเนี่ย ถ้าให้พงใช้นะครับ พงก็อยากจะบอกว่าพงไม่สามารถใช้มือเดียวได้อะคือตัวเครื่องมันกว้างไป เวลาใช้เนี่ยพงต้องใช้ 2 มือแน่นอนนะครับ หรือว่าถือมือนึงแล้วก็ใช้อีกมือนึงอะไรเงี้ยโอ้แต่ว่าพอดูในกล้องแบบเนี้ยเพื่อนๆน่าจะรู้สึกเหมือนพงนะ มันคล้ายๆโทรศัพท์ mock up ไหม คือหน้าจอมันแสดงผลได้แบบนั้นเลยอะ คือแบบเราแทบไม่รู้แล้วอะว่านี่คือหน้าจอโทรศัพท์จริง เหมือนโทรศัพท์ของปลอมเนาะ คือหน้าจอมันแบบเนียนแล้วอะนะ คือคุณภาพดีเลย แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าครับ ก็คือตัวสีสันของจอเนี่ย เวลาที่ผมดูคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าในครั้งแรกที่ผมดูเนี่ย สีมันแอบจะจืดไปนิดนึง คือผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอาจจะรู้สึกหรือคิดเห็นเหมือนพงไหม แต่ตรงนี้พงอยากจะให้ความเห็นส่วนตัวของพงนิดนึงแล้วกันครับ คือจอที่สีมันแฟลตนะครับ มันไม่ใช่สีจืดนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจอเนี่ยมันจะมีสีสดๆกับสีแฟลตๆแล้วก็สีจืดๆ อันเนี้ยไม่ได้สีจืดนะครับ และคำว่าแฟลตของพงเนี่ย พงอยากจะสื่อสารไปในทางที่ว่าสีเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ทำงาน professional แบบพงเนาะ ก็คือเราต้องการเช็คสีอะไรเงี้ย สีมันจะค่อนข้างตรงกว่าจอที่จูนสีมาสดๆอะไรเงี้ยครับ แล้วถามว่าข้อดีมันมีอีกไหม คือแน่นอนครับ จอที่สีสดๆเนี่ยเวลาใช้นานๆเนี่ยมันจะปวดตา จอแฟลตเนี่ยมันจะปวดตาน้อยกว่านะครับ อันนี้ถือว่าเราก็พูดกันตรงๆเนาะ คือครั้งแรกเนี่ยผมอาจจะตกใจว่าสีมันแบบแฟลตไปนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาคิดดูดีๆ แล้วก็ลองเทียบกับจอที่ calibrate สีแล้วอะเฮ้ย คุณภาพมันดีจริงๆนะ และที่กล้าพูดอย่างนี้ครับ เพราะว่าเป็นจอ AMOLED นะ แล้วก็ ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K ครับ ความสว่างสูงสุดหรือว่า Peak Brightness เนี่ยอยู่ที่ 1,200 nits นะครับ แล้วก็ PPI อยู่ที่ 450 PPI ผมคิดว่าเป็นจอที่ไม่ได้ติดขัดอะไรแหละ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่ทำให้เราเห็นว่ามันก็สามารถจะใช้งานทดแทน flagship หรือว่าเข้าไปเทียบเท่ากับ flagship ได้ เพราะว่าจอ flagship เนี่ยถ้าถามว่าดีกว่านี้ยังไง โอเคครับ อันนี้มัน HDR ใช่ไหมแต่ flagship เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า Dolby Vision มันก็จะสูงขึ้นไปอีกขั้น แต่ถามว่า HDR ระดับนี้ของจอตัวนี้มันก็เพียงพอที่จะใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงลำโพงบ้าง เพราะว่าจอกับลำโพงส่วนใหญ่ใช้คู่กันเนาะตัวลำโพงเนี่ยเป็นสเตอริโอนะครับแล้วก็ความดัง balance กำลังดีนะ อาจจะเอียงแบบไปทางก้นนิดหน่อยนะ นิดเดียวนะครับ แล้วก็โอเคคุณภาพเสียงต้องบอกว่าดีสู้ flagship ไม่ได้อยู่ละ แต่ไม่ได้แย่ครับ แม้ว่าเสียงแบบอาจจะติดเจี้ยวจ้าวไปสักหน่อยนะ แต่โดยรวมก็ยังอยู่ในจุดที่เรียกว่ามันเป็นลำโพงที่มีคุณภาพดีแหละนะครับ ก็คงจะไม่ได้พูดว่าอวยอะนะ แต่ผมก็คงจะไม่กล้าบอกหรอกว่าของมันแย่ เพราะว่ามันไม่ใช่ของแย่จริงๆนะอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกเลยครับว่าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะ แต่ว่า AMOLED เนี่ยเพื่อนๆ น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเป็นจอ 120 เฮิร์ตซ์ส่วนสเปคอื่นๆครับ ใช้ MediaTek รหัส 8450 คือพงไม่ชินน่ะ แต่ถ้าเกิดจะพูดถึง MediaTek เนี่ย หลายคนที่แบบว่าเล็งว่า เอ้ย ฉันต้อง Snapdragon อะไรเงี้ย ผมก็อยากจะบอกว่ามือถือในช่วง 2 ไม่ 2 อ่ะ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พงจับหลายตัวมากที่เป็น Snapdragon แล้วก็จับหลายตัวมากที่เป็นของตัว MediaTek นะครับ ก็อยากจะบอกว่า MediaTek เนี่ยโอเคเลย คือผมว่ามันขึ้นไปแบบสู้กับตัว Snapdragon ได้แบบสบายๆแล้วนะ คือมันก็จะแพ้กันบางเรื่องชนะกันบางเรื่องแบบขี่กันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วมันก็มีความเก่งกว่าในบางอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะสำหรับการที่จะเลือกว่า SoC เนี่ยควรจะเป็นแบบฝั่ง MediaTek หรือจะเป็นฝั่งแบบว่าตัว Qualcomm เนี่ยนะครับ Snapdragon ถ้าเกิดถามว่า MediaTek ตัวนี้เก่งกว่าตัวที่มันในซีรีส์เดียวกันรุ่นที่แล้วยังไงก็แน่นอนครับ CPU GPU NPU ทุกอย่างแรงขึ้นนะครับ กินไฟน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะการพัฒนาในส่วนของ SoC ของ CPU คงไม่ได้พูดอะไรในจุดนี้ครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงสเปคอื่น โอเคครับ แรมให้มา 12 GB นะครับ Storage ไหนๆเป็นรุ่น Pro ละให้มา 512 GB ก็ถือว่าพาเนาะส่วนเรื่องราคาครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าพงรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพงขึ้นไว้ให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็หาลองซื้อดูนะครับ แต่ถ้าพงปักตะกร้าให้ได้เดี๋ยวพงก็จะปักตะกร้าไว้ให้ครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้แบตมาที่ 6,200 มิลลิแอมป์อเพราะฉะนั้นถ้าแบตใหญ่ขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบตซิลิคอนแล้วนะซิลิคอนคาร์บอนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ระบบ fast charge ให้มาที่ 80 วัตต์ แล้วก็ตัว Wireless Charging ให้มาที่ 50 วัตต์ ก็ถือว่าเป็นระบบ fast charge ที่ผมว่าคงไม่มีใครบ่นแหละนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสำหรับตัวผมเองเนี่ย ถ้าระบบ fast charge ขึ้น 30 วัตต์ หรือแบบ 45 วัตต์ผม happy ละไม่ต้อง 80 ก็ได้นะ ส่วนระบบ Wireless Charge มีถือว่าดีนะครับในราคานี้แม้ว่า Wireless Charge 50 วัตต์มันจะหาซื้อแบบแท่นชาร์จยากไปหน่อยแต่ ผมคิดว่าเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าน่าจะ happy กัน เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเวลาให้ wireless charge เนี่ยนะครับเขามักจะให้ wireless charge มาที่ 50 วัตต์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัว storage นอกจาก 512 กิกแล้วเนี่ยเขาให้เป็น UFS 3.1 ด้วยนะ มันก็เร็วแบบปรูดปราดอะไรเงี้ย เวลาเล่นเกมโหลดเกมมันก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อนๆน่าจะเห็นแหละว่าสเปคหรือว่าหน้าตาทุกๆอย่างผมว่ามัน ถ้าเป็น 2-3 ปีก่อนผมก็บอกว่ามันเป็น flagship ได้แหละใช่ป่ะ เพื่อนๆดูเนี่ย มันก็ดูเป็น flagship ได้แบบสบายๆอ่ะเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะพูดถึงเรื่องราคาเรื่องคุณภาพ ผมว่าตัว Reno เนี่ยนอกจากจะมันมีความคุ้มค่าแล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นซีรีส์ที่ขายดีมากๆของ Oppo ด้วยครับ คือแน่นอนว่า Oppo เนี่ยมักจะเป็นแบรนด์ที่ให้อะไรที่คุ้มค่ามากๆในซีรีส์ของ Reno แล้วถ้าเกิดซีรีส์ไฟเนี่ยเขาก็จะพยายามใส่พวกเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือความล้ำของเทคโนโลยีที่มันมักจะเป็นที่สุดที่เขามีหรือที่สุดในโลกณตอนนั้น แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ปี โดยรวมผมคิดว่าน่าสนใจครับกับโทรศัพท์เครื่องนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองดูรีวิวอื่นแบบว่า หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับ จะได้มั่นใจว่าสิ่งที่พงพูดข้อมูลที่พงให้ไปเนี่ยมีจุดไหนที่มันขาดตกบกพร่องไหม จะได้ไปเสริมในส่วนที่ตัวเองเนี่ยกำลังลังเลอยู่ โดยรวมแล้วผมคิดว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ แล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่าคิดว่าคอนเทนต์นี้ถูกใจเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ยังไงไว้เจอกัน สวัสดีครับ